รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่เอามันโชว์สิไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
ต้องแช่น้ำก่อนป่ะไม่เอาเสียเวลา
เฮ้ยระวังเดี๋ยวมันกระเด็นนะ
ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเพิ่งจะลงเครื่องบินมาเมื่อสักครู่นี้
กินแล้วนะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะละลายนะฮะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง Oh my god
อืม
อืม
เพื่อปากสะอาดใช้ยาสีฟันคาพิทาโน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะฮะ กับรายการกินกันป่ะ นี่ Cooking Variety นะฮะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสทุกรสชาตินะฮะ ทั้งความฟินความจิ้น ความสนุกแบบไม่มีกั๊กนะฮะ ของเหล่าคนดังที่สนิทกันมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคู่จิ้นทั้งนอกจอในจอนะฮะ คู่จิ้นในชีวิตจริง คู่รักคู่เพื่อนนะฮะ คู่ไหนก็ได้เราเปิดกว้างออฟไลน์ออนไลน์เลยนะฮะ ถ้าอยู่ในกระแสนะฮะ เราจะเรียกมากินกันป่ะ และคู่แรกที่จะมากินกันป่ะ ต้องบอกว่าเป็นคู่เพื่อนซีเลยนะฮะ เจอกันที่ไหนนะ โอ้โห รายการเตลิดเปิดเปิงมากเลยนะฮะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ปกติไม่ปกติทั้งคู่เลยนะ <laughs> ขอต้อนรับนะฟรอยและซาร่า
กินกันป่ะกินกันป่ะกินกันป่ะ
กินป่ะพี่เอกกี้มาป่ะพี่เอกกี้มาด้วยนะป่ะป่ะป่ะ
ป่านี่ป่าป่าป่า โอ้โห เป็นไงเห็นแล้วไหมเฮ้ยทำไมเพิ่งใส่อ่ะ
มีคนแล้วเมื่อกี้ฉันอยู่คนเดียวไม่ต้องใส่
อ๋อเออมันอยู่คนเดียวมันไม่เป็นไร
เหมือนละคร ซาร่าฟรอยสบายดีไหมคะ
ค่ะ สบายดีค่ะ
อืมทำไมไม่ตอบล่ะคะ
สบาย
สบายดีมากเลยครับช่วงนี้ก็งานก็อีเวนต์ยกไป สามสี่ รายการ
อุ้ยสบายอยู่บ้าน
สบายสบาย
สบายใช่อยู่บ้านสบายพักผ่อนทุกวันนี้เป็นนักแสดงอิสระ
สบายเลย พักผ่อน
หมายถึงว่ารับทุกที่อิสระ
อิสระทุกวันไม่มีงาน
เฮ้ยเฮ้ยบ้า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 เป็นไงโบ๊ะบ้าขนาดนี้เห็นถึงความซีของเราหรือยัง
เอางี้
ค่ะ
ไหนๆมาถึงแล้วเนี่ยจะมาถามแบบว่าเหมือนทุกรายการมันไม่ได้
อื
ไม่ได้หรอว่าเอ้ย
ม
มันต้อง
รู้จักกันได้ยังไงทำไมถึงมาเป็นแก๊งเพื่อน
ไม่เอา
เชยเนาะ
กัน
รำคาญ
ตีกันได้ยังไงไม่มีหรอ
เอาว่าเธอตอบเรื่องเขาเขาตอบเรื่องเธอ
อะไรอีก
อ่าได้ได้สิสบายมากอยู่แล้ว
ชื่อช่วงถามไวตอบทันป่ะ
เออ
มีเวลาสามวินาทีในการตอบเลยนะฮะ
ชื่อเหมือนรายการนะกินกันปะ
อืมขอสักหนึ่งเพลงให้ด้วยกันนี้
กินกันปะ กินกันปะ
มามา
กินกันปะกินกันปะกินกินกันปะกินกันปะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนโมดูเจนโมดูเจน
มันเหมือน เจนนุ่นโบ
มาเลยได้
เรามีอะไรให้รายการพี่มั้งไหม
รายการพี่อะฮะ
นี่คุณคือเทปแรกเลยนะ
ดูซิแต่งตัวมาคุมธีมมากเลยดำมาอยู่คนเดียวเลย
เสื้อผ้าคุณแต่งเป็นโซเชียล
คือ
มีลายเอ
คือ
อ่า
อ
ลายมีไม่ทักแต่รักมีไม่ให้เธอ
เอออยากเป็นคนที่แสนดีแต่ในบัญชีมีแสนเดียว
โควิดเกิดจากค้างคาวแต่ถ้าคุณมาณบัดนาวจะเป็นของคุณ
ไม่เลยจบ ถามฟรอยก่อน
ครับ
รูปโปรไฟล์ในไลน์ซาร่าเป็นรูปอะไรอธิบาย
เป็นรูปหน้าเขาเองครับเป็นรูปตอนเขายิ้มแย้ม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
รูปไม่ยิ้มแย้มรูปแค่หันสวยๆเฉย
ก็ก็นั่นแหละก็คือดูแบบยิ้มแย้ม
ก็คือเป็นรูปพกหน้าเขาเอง
แต่ฉันดูยิ้มแย้มเหรอแต่เป็นรูปฉันเองฉันก็ถูกใครก็ต้องตั้งโปรไฟล์เป็นรูปตัวเองปะ
ฉันไม่ได้ตั้ง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยก็นี่ไงรูปนี้ไงใช่ป่ะ
อ่า ใช่
ถูกไหมฮะถูกต้องครับผม เรื่องเกรียนที่สุดของฟรอยด์ที่ชอบทำเวลาอยู่ในกองคือ
ชอบเปิดตูด
ชอบชอบลองเกงในชอบเปิดกางเกงในเลยให้คนอื่นดูอ่ะเด็ก
ชอบเปิดกางเกงใน ชอบโชว์กางเกงใน อะตอนเปลี่ยนชุดอะ
ชอบเปิดตูด
เพราะฉะนั้นก็คือ
ถูก
เรื่องกิน
ถูกต้องอ่ะทำไมคุณจะต้องชอบแบบทำตัวแบบโชว์
ต้อง
โชว์นะ
ผมรู้สึกว่าทุกคนมันเหมือนครอบครัวเดียวกับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราจะต้องปกปิดกับพี่ๆในกองถ่าย
ทีมงานก็คือคนอื่นนะ
คนอื่นบางคน
แต่เขาก็เห็นผมมาตั้งแต่เด็กๆนะเพราะฉะนั้นเขาก็คือครอบครัวเดียวกับผม
ไม่เอามันโชว์สิไม่เอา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 ไปไปแล้ว ไม่เอา
มันเล่น หาเล่นตามคลิปอื่นจ้ะ
กินกันป่ะ พูดสิกินกันป่ะ
กินกันป่ะ กินกันป่ะ
อย่างเงี้ย
ไม่เอาอ่ะอาถามฟรอย
ฟอย
อีดอกงงไปหมด ถ้าให้ซาร่านิยามตัวเองในสามคำฟรอยคิดว่าจะเป็นสามคำว่าอะไรบ้าง
เก่งขยันบ้า มันจะไปรู้ได้ยังไงวะแล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าเขาให้คำนิยามตัวเองว่าอะไร
ใกล้นะ
เธอใช่ไหมฉันยังงงเลยอ่ะ
อ่ะ เก่งขยันบ้าผมว่าเป็นตัวเขาเพราะเขาต้องเก่ง
ก็ได้หนูว่าเก่งก็ยอมรับได้ขยันก็ถูกก็ทำงาน
ก็ถูกบ้า
บ้าก็ก็บ้าเหมือนกันก็ได้
อืม
ถามซาร่าต่อ
ค่ะ
<laughs> ระหว่างตั๊กแตนทอดกับรถด่วนทอดฟรอยจะเลือกกินอะไร
รถด่วนทอด
ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
นี่พูดได้ไหมเนี่ยนี่เหยียบตรงนี้เลยนะแค่สิบยี่สิบคนตรงนี้นะ
เออ อุ้ยตายแล้วเราจะต้องรู้ความลับเขาใช่ไหม
เออเออได้ได้ได้ ฉันไม่รู้เลยเรื่องนี้
คือ ผมเคยโดนพี่พิมพ์อ่ะพิมพ์ซาซ่า
อืม
กับแพรวคณิกุลอ่ะยัดจับตั๊กแตนยัดใส่ปากผมแล้วมันแบบมันมีแขนมีขาก้างของมันอ่ะแล้วกินไปแล้วมันแบบแทงฟันแทงเหงือกอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบ
มันมีอ่า
ไม่แล้วรถด่วนอ่ะ
แต่ผมชอบรถด่วนมากกว่า
มันก็ไม่ต่างนะมันก็ไม่
รถด่วนเหมือนเฟ
รถด่วนมัน
ต่างนะ
รนช์ฟรายไง
มันมันมันเหมือนเฟรนช์ฟรายไง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมีเสิร์ฟให้ฟรอย
เขานั่ง
เฮ้ยมีรถด่วนเหรอ
เฮ้ย ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
ทำไมต้องกินน่ะก็บอกว่าไม่ชอบแล้วทำไมต้องกินน่ะเพราะอะไรอ่ะเพื่ออะไร
ดึงเรตติ้งเพื่อรายการพี่ได้ไง
อ๋อได้ฮะไม่กินของไม่เอาอ่ะกลัว
เฮ้ยต้องกินอะไรไม่เอาต้องกินไหนเอามาไม่
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
อ๋อบิดบิดกับกลัว
เอามาดิ
ได้ไฮไลท์ได้ไฮไลท์
อะไร
ไม่จริงเหรอ
เอ้ย
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะไม่เอาก็ได้ฟรอยกลัว
โอเคได้ไฮไลท์ละสิบห้าวิแรก
กลัวช่วยเขา
ซาร่าเคยได้รับฉายาว่าอะไร
เจ้าแม่มุกแป๊กไง
มี
เวลาเขาเล่นมุกเนี่ยเขาจะชอบเล่นมุกแล้วก็คนที่อยู่รอบๆตัวเขาแบบอ้าวอะไรวะ
ก็คิดตามก่อนยังคิดไม่ทัน
ใช่มันมันเป็นทางของเขา
เอาไปทางของเขาเนาะ
ใช่
กางเกงในสีโปรดของฟรอยคือสีอะไร
ดำ
เฮ้ย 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 คุณรู้ได้ยังไงอ่ะคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ ใส่สีดำมา
เอาคือ
เอาเหรออ๋อ ถูกต้องชอบใส่สีดำ
ทำไมฮะ
เพราะว่าบางทีเวลาเราใส่กางเกงแบบว่า
ขาวขาว
กางเกงสีขาวเนี่ยมันจะได้เห็นชัดไง
เกี่ยวว่าไม่ใช่มันจะได้แบบเก็บดี
เออมันจะได้ไม่แบบไม่ดูน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ขอสรุปคะแนนนะฮะซาร่าได้สามฟรอยได้ห้าค่ะ ผู้ถูกทำโทษคือซาร่าค่ะคนแพ้ต้องทำหน้าตามคนชนะ
ทำไมไม่ทำหน้าตามพิธีกรอ่ะ
โนพี่ทุกคนทำไม่เป็นอันนี้ทำหน้าไม่ต้องพูดถอดหน้ากากได้
ทำหน้าอะไรบ้างอ่ะ
ตอนกินของเปรี้ยว
ตอนกินของเปรี้ยว
เออเออนี่เนื้องาน <laughs> หน้าแบวหน้าแบว หน้าโกรธระดับสิบ ตอนกินของเผ็ด ตอนยกของหนักสิบโล
นี่เหมือนโดนทำโทษด้วยกันนะครับ
ก็ถึงบอกอ่ะ
เหมือนแม่สั่งให้ทำทั้งทั้งก็ต้องทำอ่ะ แล้วทำไม เล่นเพื่ออะไรอ่ะ เล่นเพื่ออะไร
หมดเบรกนี้แล้วช่วงหน้าเธอสองคนมาแข่งกันทำอาหารได้ไหม
ผมพอทำได้อยู่แล้วนะอาหารเนี่ยเรื่องอาหาร
เออและโจทย์ปริศนาของเราในวันนี้รับรองว่าเธอมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
วาวซ่า
จริงป่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะฮะคาปิตาโน่นะฮะปากสะอาดสุขภาพดีใช้ยาสีฟันคาปิตาโน่หนึ่งเก้าศูนย์ห้านะฮะมอบ gift set ให้ทั้งคู่ค่ะ
โอ
เฮ้ยทำไมฉันพูดข่าววะ
้
อันนี้ต้องแบ่งกันไหมคะหรือว่า
ก็ต้องแบ่งกันสิคะ
คนละอันเลย
และอีกอันหนึ่งนี่ให้ใครอ่ะ
ให้ฉันจ้ะ
มีคนละชุดเหรอ
เอ้ยคนละชุด
จริงปะเนี่ยไม่ได้ออกรายการแล้วให้ทั้งนี้แต่ว่าเอาจริงให้แค่หนึ่งอัน
ดีมาก
ไม่เอานะ
แล้วก็
ดีมากเลยนะบอกเลยฉันใช้อยู่
คาปิตาโน่
สะอาดมาก
สะอาดฟัน
ใช่ไหม
จริง
สะอาด
ปากค่ะ ก็คือปากเลย
ทั้งฟันและปาก
ทั้งปากและปากนะฮะ
สะอาดหอมสดชื่น
ในฐานะที่ฉันเป็นพิธีกร เปลี่ยนโจทย์
อ้าว
อ่า
เอาฉีกเลย
สาม
เฮ้ยเฮ้ย
คุณสองคนจะต้องแข่งขันกันทำอาหารนะฮะซึ่งโจทย์เมนูของคุณทั้งสองคนนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากคุณทั้งสองคนยังไม่รู้เพราะว่าคุณเป็นคนคิดเมนูให้กับเขาและคุณเป็นคนคิดเมนูให้กับเขา
เริ่ม ใช่ ผัดไทยมันจะไปยากอะไรล่ะครับผัดไทยมันจะไปยากอะไรล่ะครับอุ้ยบอกไปแล้ว
อุ้ย
ฉันให้ฉันใช้ฉันทำผัดไทยเหรอ
ฉันบอกกับเธอเลยว่าฉันให้เธอทำอะไรฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอทำไม่ได้หรอกเธอทำไม่ได้หรอก
เธอทำอะไร
เธอเปิดร้านอาหารเธอทำได้ทุกอย่างแล้ว
แล้วเธอใส่เขาทำอะไร
สปาเกตตี้ซอสเห็ดเอ่อทรัฟเฟิลโรยด้วยไข่ปลาซาเวีย
อันนี้ง่ายมากนะเพราะว่าปกติที่บ้านนี่คือแบบกินประจำอยู่แล้ว
กินเป็นอาหารฝรั่ง
ใช่เพราะว่าตอนที่เราไปมิลานเนี่ยมันเป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นเหมือนแบบ
ตอนที่ไปเรียนที่นั่น
ตอนที่ไปเรียนที่มิลาน
มิลานมิลานนี่อิตาลีเหรอ
ครับ ไม่ทันเตรียมตัวเลยอะ
เธอ
เทปแรก
แล้วเธอใส่เขาทำอะไร
เออ คือผมคิดว่าเขาเนี่ยเป็นฝรั่งเขาน่าจะทำอาหารที่เกี่ยวกับแบบ healthy เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย
แต่สามีเขาเป็นคนไทยนะ
สามีเขาเป็นคนไทยเป็นคนจีน
ยังไม่มีสามียังไม่แต่งงาน
อ๋อยังเหรอ
อ๋อ
วันก่อนเจอ
ผมให้เขาทำผัดไทยกุ้งสดห่อไข่เออ
อุ้ย
ห่อไข่ด้วยเหรอ
ห่อไข่ด้วย
แล้วห่อไข่เป็นสี่เหลี่ยมยากมากเลยนะเพราะปกติไข่จะเป็นอย่างนี้
เอ อ
ไม่ไข่เป็นอย่างนี้เป็นบานๆกลมๆกลมๆไม่ใช่อย่างนี้
ไข่เป็นกลมๆ
เวลาห่อเป็นอย่างนี้
แหกหน่อยใช่ใช่
ผัดไทยห่อไข่ผัดไทยกุ้งสดห่อไข่
เฮ้ยนี่เราสไตล์เส้นเหมือนกัน
เราเส้นเหมือนกันอ๋อ
เอ อ
ในฐานะที่ฉันเป็นพิธีกร
ยังละ
ครับ
และรายการนี้ก็คือชื่อว่ากินกันป่ะ
กินไงป่ะ
กินกันปะ
ฉันขอ เปลี่ยนโจทย์
อ้าว
อ่า
เอาฉีกเลย
เพราะฉะนั้นฉันตั้งโจทย์ใหม่เอง
บ้าน
ได้ค่ะ
เธอจะต้องทำผัดไทยห่อไข่
เฮ้ย
ทำเองเหรอเอาแล้วย้อนแยงตัวเองมาแล้ว
ทำโจทย์ขึ้นมาเอง
ส่วนเธอจะต้องทำสปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิล
ไข่ไข่ปลาไข่ปลา
คือสรุปที่เลือกมาคิดมาให้อีกคนนึงทำเราทำเอง
ก็คือเราต้องทำตัวเอง
ใช่
อ้าว
นี่คือเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์จริง
กติกามีเวลาให้สิบห้านาที
อ้
โอ้ยากด้วย
นะฮะ
าว
คิดซะยากเลยกู
ใครที่แพ้จะต้องถูกทำโทษ
เฮ้ย
แล้วเราจะวัดยังไงครับว่าแพ้ชนะยังไงแล้วใครจะมาเป็นกรรมการอ่ะ
เอาหน้าตาไม่เอารสชาติพร้อมไหมฮะ
พร้อมเลยครับมา
ขอวัตถุดิบค่ะ
ตำตะละลำตำตามตำตำตำ
ตับตับ
ปั๊มปาระดำปั๊มปั๊ม
วัตถุดิบกินกันป้ามามากินกันป้าก่อนจะกิน
กินกันป่ะ
กินกันปะ
แล้วก็ต้องมาทำกันป้า
เดี๋ยวนี้เราใช้น้ำมันมรกตนะจ๊ะในการทำอาหารในวันนี้นะจ๊ะ
ครับ อ่าใช่ผมใช้ประจำเลยที่บ้านเพราะว่า
เลิศ
ใช่ค่ะ
แบบทำอะไรมันไม่มีกลิ่น
เลิศ
ดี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 
ชอบมากเลยอ่ะเพราะมันเป็นน้ำมันที่แบบสามารถทำอาหารได้ทุกรูปแบบ
ถูกต้อง
อ่าน้ำมันนี้เป็นอัญมณีนะ
ทำไมคะ
อ้าวผ่านเลย
อ๋อขอโทษจ้า
น้ำมันนี้เป็นอัญมณีเพราะ
ขอโทษคุณชุดนอน
น้ำมันอัญมณีเพราะว่าเป็น
อะไร
คุณชุดนอนอืมบานเชียว
น้ำมัน มรกต โอ้แซ่บไปหมดเลยครับผ่าน
ไม่มีใครฟังใครนะ
เออ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
แล้วอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสิบห้านาทีเริ่มค่ะคุณสามารถดูนะฮะวิธีทำนะฮะใน Google ได้
ไม่ดูครับผมเอาแค่หน้าตาครับได้หมด
โอ้ยแต่แล้วมันทำเป็นน่ะ
มันต้องน้ำมันเยอะๆผัดไทยเนี่ยเส้นมันจะได้เหนียวมันจะได้มัน
ใครบอก
คิดเองคิดเอง
<laughs> พอยัง
พอแล้วครับ
ขอกระเทียมหน่อยได้ไหมคะ
หยิบเองค่ะ
ไม่มีกระเทียมมีแต่กระเทยอะค่ะ
อยากได้กระเทียม
เนี่ย เนี่ย
เออครับอันนี้ก็นี่หอม
นี่หอม เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
ต้องแช่น้ำก่อนป่ะไม่เอาเสียเวลา
เฮ้ยระวังเดี๋ยวมันกระเด็นนะ
เอาแค่ภาพใช่ป่ะมันต้องมีน้ำดิ
แต่เธอระวังมันกระเด็นกันนะ คนบ้าอะไรไม่เอาแช่น้ำก่อน
อ้าวก็ไม่มีน้ำให้อ่ะเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เธอใจเย็นทำให้มันนิ่มก่อน
เป็นเป็นสูตรของฉันนี่คือสูตรของฉันเอาแค่ภาพลักษณ์แล้วก็เอาให้เพิ่มความรวดเร็ว
แต่เขาต้องทำไอ้พวกนี้ก่อนเครื่องไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าคลุกไปเลยอ่ะเราสไตล์เรา
กี่นาทีแล้วคะ จริงๆเขาต้องใส่เครื่องก่อนแล้วค่อยผัด
หรอพี่
อย่างอื่น
อะไรหรอกเราเป็นสูตรเราเอาหน้าตาอย่างเดียว
มาผัด ตอนนี้ผ่านไปห้านาทีแล้วนะฮะอาจารย์มา
เฮ้ยนี่ผมนี่ผมจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวต้องทอดไข่ห่อด้วยนะฮะ เป็นไงคะรสชาติ
รสชาติไม่ซีใช่ไหมคะ
ไม่ซีค่ะแต่ถ้าอร่อยก็ดีค่ะ เพราะเดี๋ยวจะให้ผัดกันกินนะคะ โอ้ยสีสันสวยงามนะคุณ ทั้งสองคนเลยนะได้อยู่นะ
พอได้อยู่
การตกแต่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะซาร่า
ค่ะ
นี่เขาเป็นนะคะปกติทำอาหารอะไรให้กับเต้ยทานมั้งไหมคะ
ปกติทำกะเพราค่ะ
เต้ยชอบกินกะเพรา
เต้ยชอบกินของง่าย
ๆไม่ชอบกินกะเพราแต่ชอบกินกับเธอได้ปะ อ่าเบาเลย ผมว่าได้แล้วไข่ผมมันเดี๋ยวมัน
โอ้ได้ละเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยซาร่าสวยนางทำอาหารเป็นลูก ไว้
ชิมได้ไหม
อีปลาย ห้า สี่ สาม
เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่
นี่มันผัดไทยปอกไข่
เย้
ตามเวลาเป๊ะๆสิบห้านาทีนะฮะ
ไงผัดไทยกุ้งโรยห่อไข่โรยด้วย
ตะกุกตะกุกตะกัก
ถั่วลิสงออนเซ็นครับถั่วออนเซ็น
แล้วอันนี้อ่ะเป็นไงฮะ
อันนี้ก็คือสปาเกตตี้
มองนะ
ครีมเห็ดทรัฟเฟิลโรยด้วยไข่ปลาแซลมอนอย่างแร
ตัวเองคิดเมนูเองยังจำไม่ได้เลย
แต่ว่าตอนนี้ต้องมาตัดสินแล้ว
ได้ ดูที่หน้าตาใช่ไหมฮะ
ต้องตัดสินอีกใช่ไหมเนี่ย
ต้องตัดสินจริงๆ
น่ารัก
คุณไม่ได้เจอผมนานเลยคุณรู้สึกไงกับผมบ้างครับ
นี่ค่ะอูมไหมคะพี่เอกกี้ อูมมากอูมมากมาก
นี่กล่องนี้ก็ประมาณ สามหมื่น
ต้องตัดสินใช่ไหมเนี่ย
ต้องตัดสินจริงๆคุณผัดไทยมันก็คือเมนูเมนูคนไทยบ้านๆคุณไปกินที่ไหน
ไม่คุณห่อไข่คุณต้องห่อเป็นสี่เหลี่ยมแบบว่ามีพับเก็บมุมเก็บมุมให้เขาไม่ใช่ว่าคุณมีผัดไทยโปะไข่
เนี่ยกำลังจะเข้าไปแต่ไข่ไม่พอไงมีสองลูกเส้นมันเยอะกว่าไข่มันก็เลย
ที่หลังไม่พอพี่จะได้เอา เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าดูแบบนี้เนี่ยซาร่าชนะ
ไม่เป็นไรให้เขาให้เขา
บทลงโทษนะฮะคุณจะต้องโทรหาใครก็ได้หนึ่งคนแล้วทำยังไงก็ได้ให้เขาบอกว่าคิดถึงคุณโดยที่คุณห้ามบังคับเขา
ต้องเป็นดาราด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาจะบอก
อ่ะโอเคเขาคิดถึงผมอยู่แล้วเขาเพิ่ง FaceTime มาหาผม
คนนั้นเหรอ
แป๊บนึงนะฮะคนที่เพิ่งต่อยมวยไปอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหรอ
รับไหม
หนึ่ง
รับสิ
สอง
เฮ้ยรับสิ รับสิรับสิ
เปลี่ยนคนค่ะ
พี่นุ้ยไม่คงไม่คิดถึงผมหรอก
คนนี้ได้เหรอ
ใคร
ลองดู
มาสิรับสิ
ไม่มีใครรับเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาอยู่บนเตียง
เฮ้ย
สามสี่
เอาแล้ว
เปลี่ยนคน
เลย รู้จักดาราน้อยด้วยอ่ะใครอีกดีวะดาราไม่ค่อยคุยกับดารา
เพื่อนอีกไหม ถ้าแจ็คไม่รับนี่คือพิจารณาตัวเองนะ
มันต้องรับเพราะมันชอบโทรมาหาผมแล้วก็ตอนดึกๆดื่น
เฮ้ยไม่มีใครรับเลยอ่ะเสียวะ
ๆเฮ้ยทำไมอ่ะมันทำงานอยู่หรือเปล่าพี่วันนี้มันเป็นเวลาทำงาน
หนึ่ง
มีเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่รับสายอ่ะ
มัน FaceTime ไง
สี่
จบ
หมดเวลา
ไม่มีใครรับผมเลยอ่ะ
ใครเดีย
ให้คนให้คนอ่ะอีกทีนึงได้
โอ้ย
แขมา
กูตกใจนึกว่ามึงจะไม่รับสายกูซะแล้ว
ไม่ได้นะ ว้าย
คือกูโดนทำโทษไงว่าแบบให้โทรมาหามึงมึงตอนนี้รู้สึกว่ายังไงอ้าว
อ้าวมาริโอ มาริโอมาริโอมาริโอ มาริโอแขแป๊บนึงนะ
กูจะรับใครดีวะเนี่ย
โอเคไป
ฮัลโหล โอ้คืออ่าตอนนี้อยู่กับพี่เอกกับซาร่านะฮะรบกวนคือโดนทำโทษให้โทรหา เอาแค่คางได้ไหม เอาแค่คางได้ไหม
เอาไปคิดต่อเถอะ
ครับอยู่กับใครอ่ะอยู่กับซาร่ากับพี่เอกเขาให้ FaceTime เห็นแต่คางก็ได้คาง ได้ป่ะได้ป่ะนี่
เสียงดึงชิชชู่มาก
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เขาเป็นพระเอก
เขาเป็นพระเอกนะแต่เราไปดูเขาดึงชิชชู่
น่ารัก น่ารัก หล่อ
คุณไม่ได้เจอผมนานเลยคุณรู้สึกไงกับผมบ้างครับ ผมคิดถึงผมคิดถึง โอเค
ทำไมเธอต้องพูดคำนี้ด้วยฉันไม่ชอบอ่ะ
คือกูโดนทำโทษว่าให้โทร FaceTime หาเพื่อนดาราแล้วก็ให้เขาพูดคำว่าคิดถึงโดยที่ห้ามบอกว่าให้พูดคำว่าคิดถึงอ่า
โอ้ย
จบเรียบร้อยเกมไปขี้ต่อไปลูกกัน
เจอคุณแม่
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวโทรหากัน
รักนะพี่จุ๊บ
สวัสดีครับ
นี่ ก่อนแขนก่อนแขนก่อนเดี๋ยวแขนก่อน
ยังไงแขยังไง
แล้วคืออีแขกได้ซีนไปเลย เดี๋ยวซีนไปเลย
แข
อีกคนหนึ่งผมแถมให้สองคนเลย
แข
แขไม่เจอกูนานมึงรู้สึกไงกูบ้าง
เฉยๆนะ เฉยๆนะ
มึงอะ วันนั้นมึงยังบอกกูอยู่เลยคำว่าอะไรอะคำว่าอะไรที่แบบโทรมากับอยู่กับจียอนอะ ฮะ
อ๋อ รู้คำว่า เฮ้ยแก
ไม่ดิเราแบบเราไม่เราเราไม่
พูดคำว่าอะไร
เราไม่เจอกันนานไงพอเพื่อนไม่ได้เจอกันนานมันก็ต้องมีความรู้สึกอะไรมันต้องอะไร
โอ้ยหา โอ้ยหา
มึงนี่มันรู้เยอะจริงๆเลยนะ
รู้เยอะ
เออ
เก่งกันมาละ
โอเคแข
โอเค
กูคิดถึงมึงแค่นั้นแหละจะให้พูดพูดคำนี้แต่มึงไม่พูด พูดก่อน
คิดถึงคิดถึง
บ๊ายบาย สำเร็จไหม mission ผมโดนทำโทษ
สำเร็จ
สำเร็จ
ให้สองคนเลย
น่ารักที่สุดเลยนะฮะนี่แหละความน่ารักของน้องทั้งสองคนนี่น่ารักแบบนี้เนี่ยช่วงนี้มีอะไร ดีๆให้กิน
หรอ
เด็ดๆ
พิเศษมาก Delivery มาถึงรายการกินกันป่ะ
อยากกินมานานแล้วสังขยาเนี่ย
ใช
ไป
่
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอโทษทีโทษที
ตลกตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ย
ร้านที่จะมารีวิวกันในวันนี้นะฮะคือร้านโอมากาเนชนะฮะโดยดีเจแดนนี่และคุณมิวกี้ยูทูบเบอร์คุณแม่สุดแซ่บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
แซ่บมา
ขอบคุณมากๆที่เอาเรามาใน
ะ
อีพีแรกเลยนะ
เอาเรามาเอาเรามา
เอาเรามา
ต้องขอบคุณเขาสิอาหารโอ้โห
ใช่
ใช่อาหาร
แพง
ครับ
เขา
หมดนี่เป็นแสนอ่ะ
ใช่
ครับ
คุณ
เขาว่างั้นอ่ะ
แพงกว่าแพงกว่าค่าตัว
มากกว่านั้นนะ
ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้อ่ะเราแต่เราว่ามัน
เรา
เออ
แพงอ่ะ
แพงจริง
อ่ะพูดถึงร้านหน่อย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆเลย
ไม่แรกแรกค่ะแรกเลย
แรกเลย
ร้านแรกเลย
แรกเลย
ค่ะ
ร้านแรกที่เรา
ต้องบอกงี้เลย
ใช่ค่ะ
ทำ Delivery อูนิเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเหมือนแบบค่อนข้างจะ special นิดหนึ่งปกติเราก็จะไปต้องไปร้านแบบพิเศษพิเศษ
ครับ
ครับ
ทีเนี้ยมันก็เกิดจากที่ผมทำรายการที่เป็นรายการญี่ปุ่นประกอบครับคนนี้ฮะยังไงฮะ
คุณมิวกี้
ทานตลอดค่ะอาทิตย์หนึ่งแบบสามวันสี่วันแล้วทานทียกถาด
สมัยก่อนเนี่ยอูนิยกถาดจะเป็นอะไรที่หายากมาก
ใช
เราจะต้องสั่งกันล่วงหน้าเป็นอาทิตย์อาทิตย์หรือ
่
อ๋อ
ว่าสั่งจองกับเชฟ
อูนี่ต้องสดมากๆเลยนะเราคงคุณภาพยังไงอะ
ใช่ครับ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเพิ่งจะลงเครื่องบินมาเมื่อสักครู่นี้
โอ้ย
เราเอาของเข้าทุกวันเอาจริงวันนี้มีของมาโชว์ด้วยนะ
ทุกวัน อะไรฮะ
เพิ่งจะลงเครื่องมาล็อตหลังเดี๋ยวขอเดี๋ยว
เฮ้ยผมก็มีของมาโชว์เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
พวกเรา
อยากดูค่ะ
มันคือยังไงฮะ
ของโชว์
เดี๋ยว
อัน
อันนี้
ครับ
นี้เลยใช่ไหมคะ
คือ
สองกล่องนี้คือพิเศษ
ที่แพงที่สุด
ใช่
สุดๆ
ใช่ครับนี่มาแล้วฮะนี่คือกล่องที่ถือว่าพิเศษสุดในช่วงรอบประมูลนี้บาง
อืม
ค่ะ
ครั้งเราจะมีพิเศษกว่านี้ก็คือจะเป็นเลขหนึ่งเลย
ครับ
เลขหนึ่งก็คือทั้งโลกมีกล่องเดียวแล้วแย่งกันประมูล
ถูกต้อง
อุ้ยอุ้ย
ส่วนตัวนี้คือเบอร์สามของโลกเบอร์ตัวนี้คือเบอร์ห้าของโลก
อ่า เบอร์ห้าของโลก
ใช่เวลาเขาประมูลเขาจะประมูลกันแบบนี้สายที่แบบกินเริ่มเริ่มเนี่ยผมก็แนะนำว่าบา
ใช่
ได้ยินไม่อยากจะ
ฟุนนะ อันนี้เขาจะเรียกว่าสายพันธุ์บาฟุนตัวจะสีส้มๆเห็นไหมฮะ
อืม
ครับ
พอมาฝั่งเนี้ยเห็นไหมสีจะแตกต่างละอันนี้จะสายพันธุ์เรียกว่ามุราซากิ
เออแตกต่าง
อืม
อ่า
มุราซากิจะเป็นตัวหนามยาวตัวดำๆหนามยาวๆแต่ถ้าหนามสั้นและตัวเล็กๆหน่อยจะออกมาหน้าตาจะข้างในจะสีสวยแบบนี้
อ่าสี
ค่ะ
อ่า
สดกว่าเนาะ
สวยๆอ๋อเหรอ
นี่ค่ะอูมไหมคะพี่เอกกี้
อูม
อู
นี่
อุปรกา
มมากอูมมากมาก
นี่อันนี้คือเบอร์สามกล่องนี้ก็ประมาณ สามหมื่น
นี่เบอร์ห้า
อันนี้เบอร์ห้าครับ
อุ้ยหู
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้แน่น
จริงอุ้ยอันนี้อูมาก
นี่ต้องบอกว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งครีมสังเกตตัวของเขาจะครีมนะถ้าเราวางไว้นานเนี่ยมันจะละลายเหมือนไอศครีมเลย
อันนี้แน่น อืม
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนฝั่งบาฟุนเนี่ยจะหวานทานง่าย
เนี่ยสังเกตได้
อืม
แล้วก็เป็นที่นิยมมากกว่าส่วนนอกจากอูนิแล้วขออนุญาต
ไข่
present ตรงนี้อีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
ได้เลยฮะ
ก็คือคาเวียร์เปิดแล้วตักเลยดีกว่านี่
กล่องนี้เท่าไหร่ กล่องนี้เท่าไหร่
ไม่ถึง ห้าพัน ครับได้ยกยกกล่องอย่างนี้เลยนะนี่คือใหญ่แต่เราแต่เราทำราคาแบบนี้ไม่ถึงพันเก้าร้อยกว่าบาท
ห้าพันเลยอ่ะ
อ่าเล็กๆแล้วไงอ่ะ
ตักแบบนี้
เยอะจังเลย
อุ้ยเยอะมาก
นี่ครับ
แล้ว
อัน
แบบนี้
กินยังไงอ่ะ
นี้อ่ะ
แล้วก็บึ๊บเลยครับ
ฮะ
กินเข้าไปเลยเหรอ
หรือว่าผักเข้าไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคุณฟรอยด้วยรอคุณฟรอยด้วย
ไม่ก็ออก ก็ออกก็ออก
จริงเหรออย่างนี้เหรอ
หรอก็กินอย่างนี้หรอ
ใช่
เฮ้ยไปแล้วพี่เอกอะไรอ่ะไม่กล้องไม่ทัน
ไปแล้ ว อื
นี่นะคะ
ม
มีความเค็มความมันความนัว
ชอบไหมวะ
ครับ
ความ
เฮ้ยอร่อยเลยอ่ะ
เค็มอร่อย
เนาะ
เหมือนกินกับข้าว
อะไร
เอาแล้วเรียบร้อยแล้ว
เข้าแล้วออกไม่ได้แล้วนะคะ
ห้าพันมันสดอ่ะแล้วมันไม่ได้แบบเค็มหรือว่าคาวอ่ะ
มัน fresh
ใช่อุ้ยเธอ
อืม
มันเยอะมากเลยนะ
อ่ะคุณฟอยคุณ
ไม่เคยกินแบบขนาดนี้มาก่อน
นี่อย่างนี้นะฮะ
คำนี้นี่ถ้าสมมติว่าร้านทั่วไปนี่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณพันหนึ่ง
เฉพาะอูนินะคะ
เฉพาะ
ใช
เฉพาะอูนิ
นี่เลย
่
ยังไม่ได้รวมกับคาเวีย
ยังไม่
อุ้ย
ร์นะคะ
ได้ทานคาเวียร์ก่อน
แดนนี่พี่ปากแคบลูก
คาเวียร์ก็อีกพันหนึ่งสองพันละ
อุ้ยพี่เอก
หนึ่งพี่เอก
ขอเขาสวยเลยขอเขาสวยเลย
แดนนี่พี่ปากแคบพี่จะบวบทีเดียวก็ได้ไงล่ะคะ
โอ้
คุณผู้ชมคะ
ใกล้ๆมันจะได้
ฉันอยากจะถ่ายคลิปตัวเองบวบก็
ได้ค่ะหนูหนูถ่ายให้ไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไม่เป็นไรกันลูก
กินแล้วนะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะละลายนะฮะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
Oh my god
อือหือ
ดีดี
อืม เห็นไหม ละลายในปากเลยเนอะ
ถูกต้องค่ะ
อะไรไง
มันหวานอะไรพี่มันหวานจากตัวอูนิเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยเลยอ่ะ
คือจริงๆอูนิและ top ด้วยคาเวียร์เนี่ย
เฮ้ยมาใส่เฮ้ยมาเฮ้ยมาใส่เฮ้ยมา
こんにちはこんにちは
อาจจะ
อย่างกล่องนี้
อร่อย
ครับ
ที่เราทานเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
อ่ะ
ประมาณ สี่พัน กว่าบาทฝั่งนี้นะฮะก็จะมีปลาต่างๆตามฤดูกาลถ้าปลาที่มีประจำที่สุดนะฮะก็จะเป็นปลาที่เรียกว่าฮอนมากุโระหรือว่าปลาทูน่าครีบน้ำเงินคือสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของทูน่า
ค่ะ อ่า มันอยู่ญี่ปุ่น
ตัวหนึ่งก็จะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย โล
หมดเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่ได้พี่
แค่ประเมินก็คือสองแสน
เบาๆเบาๆสองแสน
ก็นั้นก็สามหมื่นแล้วอ่ะก็
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ฝากร้านดีกว่าฝากร้านดีกว่าหลายคนสนใจอยาก
ครับ
ไอจีอะไรอย่างงี้
จะลองทานดู
ถ้าสนใจนะครับ ไอ จี Facebook นะครับ ไลน์ Official นะครับก็คือ โอมากาเนส ถ้า ไลน์ ก็คือเติมแอดเข้าไปข้างหน้านะครับผมสอบถามได้แอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ใช่ค่ะแล้วของเรานะคะสดแล้วก็ได้คุณภาพเสมอนะคะแล้วเราก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆค่ะรับประกันได้ว่าทานไปแล้วจะปลอดภัยแล้วก็อร่อยฟินสุดๆค่ะ
ใช่ ใช่แล้ว ครับแถมส่งถึงบ้านที่ประตูบ้านของคุณทั่วประเทศครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณนะฮะแดนนี่แล้วก็มิวกี้ด้วยนะครับ
ยินดีค่ะขอบคุณพี่เอกกี้มากค่ะขอบคุณพี่ฟอยพี่ซาร่ามากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
กินด้วย
ก่อน
ค่ะ
ก่อนจะสองคนจะกินฝากผลงานด้วยจ้ะ
ได้เลยค่ะ
ฝากผลงานนะครับก็โอมากาเนสนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากกินอาหารญี่ปุ่นที่ระดับพรีเมียมนะ
ดีมากจ้ะ
ใช่
ครับก็โอมากาเนสตาม
อ่ะ
โอ้โห
ใต้ underscore นี้ได้เลย
ดีมากเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากครับ
นะครับ แล้วก็มีละครนะครับช่องอะไรเจอก็รบกวนช่วยดูด้วยครับ
ใช่ค่ะเช่นกันนะคะก็ฝากนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะเป็นคุณเป็นคุณภาพระดับโลกที่
ครับ
อืม
นำส่งเข้ามานะคะโอมากาเนสนะคะ
ไอ้
รับรองว่าทานแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนปกติใครที่แบบกลัวว่าเอ้ยกินแล้วจะคาวจะเลี่ยนจะแบบรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าคุณสั่งโอมากาเนสค่ะ
ใช่ค่ะ เอ้
ใช่อร่อยมาก
เขาฝากผลงานตัวเองอ่ะ
ย
อ๋อฝากผลงาน
ไม่ฝากผลงานเขา
ผลงานส่วนผลงานหนูนะคะก็ฝากดูด้วยนะครับละครนะละครล่าสุดก็ยังไม่ on นะคะถ้าเกิด
อืม
on เมื่อไหร่ก็ฝากดูด้วยนะ
อ่ะ
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
ติดตามนะฮะขอบคุณฟรอยด์ซาร่าด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะฮะคลิปเบื้องหลังภาพหลุดๆสนุกๆนะฮะใน
ค่ะ
Facebook ไอ จี TikTok Twitter นะฮะ T-REC Channel นะฮะอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามใน YouTube ก็ได้นะฮะ T-REC Channel นั่นเองนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้านะฮะทุกวันเสาร์เราเจอกัน สี่โมงครึ่งนะฮะทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า กับรายการกินกันปะวันนี้พวกเรากินแน่นอนค่ะอร่อยมากค่ะลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่ะ